สำหรับช่วงนี้นะครับผมช้างก็ได้นำพระนาคมาที่บริเวณหน้ารถแห่นะครับ
สวัสดีนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่โคราชนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มขบวนแห่แล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่บ้านตะโนดนะคะ บ้านตะโนดตำบล ระเวียงนะคะตำบลหนองระเวียง อำเภอเมืองจังหวัดโคราช ขอบคุณครับ Ole ขอบคุณนะครับ สวัสดีค่ะ Ole สวัสดีนะคะ ตัวใหญ่เลย ชอบมากเลย ขอบคุณครับ Ole ขอบคุณมากๆนะครับ ที่หมู่บ้านนี้ยังไม่เคยมีช้างตัวไหนมาแห่นะคะ Ole เป็นเชือกแรกเลยนะคะ ที่ได้มาที่นี่
เขาบอกว่าถ้ารอดท้องช้างอ่ะ
น้องปูเป้ไม่ได้มานะคะ วันนี้น้องปูเป้ไม่สบายนะคะ วันนี้เราอยู่ที่บ้านตะโนด ตำบลหนองระเวียง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาอยู่โคราชนะคะ ที่โคราช โอ้ อันนี้เพื่อนๆของพี่นาคนะคะ โอ้ ขอบคุณครับ โอเล่ขอบคุณมากๆนะคะ อยากให้โอเล่และครอบครัวมีความสุขขอบคุณครับ โอเล่ขอบคุณมากๆนะครับ โอเล่สวัสดีนะครับ
สวยก็จริงนะสาวขาวก็จริงนะน้อง
ติดลิขสิทธิ์ไหมมีเสียงตัวเอง ปลายลุง ไม่ทราบค่ะ เดี๋ยวขอยุติการไลฟ์ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ